สวัสดีค่ะชาวลัคนาราศีมิถุน ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง S Sister นะคะ เป็นช่องของการอ่านดาวตามหลักโหราศาสตร์ไทย การพยากรณ์เราจะเน้นลัคนาเป็นหลักค่ะ แต่ถ้าคุณไม่ทราบลัคนาหรือว่าเวลาเกิดที่ชัดเจน คุณลองฟังเทียบดูจากราศีก่อนก็ได้นะคะ ราศีคือผู้ที่เกิด สิบห้า มิถุนายน ถึง สิบสี่ กรกฎาคมโดยประมาณ ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณทุกการกด Subscribe และก็ยินดีต้อนรับสำหรับท่านที่กดเข้ามาฟังครั้งแรกนะคะ คลิปนี้เป็นการพยากรณ์ดาวที่ขยับย้ายผิดปกติค่ะ ในทางโหราศาสตร์เรียกว่าโคจรวิปริต ในที่นี้ก็คือการเดินช้าแล้วก็หยุดนิ่งอยู่กับที่นะคะ ซึ่งระยะเวลาในการให้ผลก็จะไม่เท่ากัน เริ่มจากดาวเสาร์ ดาวพฤหัส มฤตยู แล้วก็ดาวอังคารค่ะ เรียงตามลำดับ ที่คุณเห็นอยู่ในภาพนี้นะคะ ซึ่งอันที่จริงดาวพุธก็เป็นดาวที่แทบจะเดินผิดปกติตลอดทั้งปี แต่ว่าด้วยความที่เขาย้ายราศีไวค่ะ เราก็เลยเอาไปขยายความในคลิปรายเดือนแทนนะคะ และชื่อภพเรือนที่คุณเห็นอยู่นี้ อริ มรณะ วินาศ เป็นภพเรือนที่ส่งผลในเรื่องของอุปสรรคปัญหาความเสียหาย ฉะนั้นนะคะ เมื่อใดที่คุณเห็นว่ามีดาวเข้าไปตกอยู่ในภพเรือนเหล่านี้ ควรมองนะคะในทางลบไว้ก่อนก็ไม่เสียหายค่ะ เพื่อความไม่ประมาท และพอนะคะ แจกแจงออกมาเป็นแต่ละเดือนให้คุณเห็นภาพชัดเจนมากขึ้น จะเห็นนะคะว่าดาวเสาร์เริ่มหยุดนิ่งอยู่กับที่ก่อนเป็นดวงแรก ตอนนี้ก็อาจจะแค่เริ่มเห็นสัญญาณของอุปสรรคนะคะ อาจจะยังไม่ได้ส่งผลเด่นชัดเต็มที่ เขาจะค่อยๆนะคะให้คุณรับรู้ถึงอุปสรรคความยาก แต่ว่าหลังจากกันยายนเป็นต้นไปนะคะ เมื่อดาวพฤหัสและมฤตยูก็จะเดินนิ่งอยู่กับที่เหมือนกัน ถือว่าสี่เดือนสุดท้ายของปีนี้เราจะไม่มีดาวตัวช่วยกันแล้วนะคะ จากที่เป็นอยู่นี้นะคะ หลายๆอย่างก็จะเพิ่มดีกรีความยากความติดขัด การใช้ชีวิตในบางแง่มุมก็จะรู้สึกยากขึ้น อย่างเห็นภาพได้อย่างชัดเจนค่ะ และดูเหมือนว่านะคะ เดือนพฤศจิกายนจะหนักหน่วงที่สุด เพราะว่าดาวแต่ละดวงก็จะอยู่ในจุดสีแดงทั้งหมดเลย หรือแม้แต่กระทั่งเดือนธันวาคมเองก็ตามนะคะ ต่อให้ดาวเสาร์จะเริ่มกลับมาเดินปกติ แต่ว่าโดยภาพรวมก็ยังคงกลับไปเป็นสีเขียวไม่ได้ และการโคจรวิปริตที่มีผลไปถึงสิ้นปีนะคะ ก็คือคาบเกี่ยวไปถึงต้นปีหน้า ฉะนั้นนะคะ ช่วงปลายปีไปจนถึงต้นปีหน้า เราคงต้องรักษาเนื้อรักษาตัวกันให้ดีๆเลยแหละค่ะ เพราะว่าทิศทางจะไม่ค่อยสดใสเอาซะเลย เจตนาที่ทำคลิปนี้นะคะ ก็เพื่อเป็นการบอกกล่าวให้คุณทราบสถานการณ์ล่วงหน้านะคะ ไปพร้อมๆกันค่ะ กับสถานการณ์ที่ส่งผลไปในทางลบนะคะ ให้สอดคล้องกับการเดินผิดปกติของดาวในแต่ละดวง ซึ่งความผันผวนต่างๆนี้อาจจะเกิดขึ้นหรือไม่เกิดขึ้นก็ได้ในช่วงครึ่งปีหลัง แต่ละคนจะไม่เหมือนกันนะคะ มันขึ้นอยู่กับดาวตั้งรับในพื้นดวงกำเนิดของพวกคุณแต่ละคนด้วย ความหนักเบาในชีวิตไม่เท่ากันแน่นอนค่ะ ซึ่งการตีความภาพรวมแบบนี้นะคะ ฟังไว้เพื่อเป็นแนวทางไว้เพื่อป้องกันเท่านั้นค่ะ ในจุดที่คุณคิดว่ามีความเสี่ยงนะคะ ก็อย่าประมาท ส่วนอะไรที่ฟังดูแล้วไม่น่าจะเกี่ยวข้องกับคุณ ก็ฟังผ่านๆนะคะ ถือว่าเป็นเกร็ดความรู้ทางโหราศาสตร์ได้ สำหรับลัคนาราศีมิถุนนะคะ จากภาพนะคะ คุณมีดาวพฤหัสและก็มฤตยูที่ตกอยู่ในภพเรือนที่เสีย ภพวินาศ ทดไว้ในใจก่อนนะคะว่าติดลบไปแล้วสอง มีดาวเสาร์นะคะที่อยู่ในภพสุภะ ซึ่งตำแหน่งนี้นะคะโดยทั่วไปจะไม่ค่อยขัดแย้งกับดาวเสาร์สักเท่าไหร่ค่ะ เพราะว่าเป็นบ้านของพระราหูคู่มิตร แต่ก็คงจะหลีกเลี่ยงได้ยากนะคะที่จะมีเรื่องยุ่งยากใจที่เกี่ยวกับผู้หลักผู้ใหญ่ คนที่มีอำนาจเหนือกว่า เพราะถึงอย่างไรนะคะเขาก็เป็นดาวบาปะเคราะห์ค่ะ ไม่ว่าจะเข้าไปอยู่ในภพเรือนไหนนะคะ ก็จะนำความเป็นตัวแทนของภพมรณะติดตัวไปด้วยเสมอ ก็เหมือนกับคนเรานะคะที่มีของเก่าติดตัวมา มีดีมีเสียอยู่ในตัวเองนั่นแหละค่ะ ให้คุณทราบหลักการตรงจุดนี้ไว้ก่อนนะคะ ซึ่งณปัจจุบันนี้นะคะ ดาวดวงอื่นๆกำลังทยอยเข้าสู่ภพกระดุมพระ อยู่ในช่วงที่กำลังเงินสะพัดนะคะ ทั้งพัดเข้าแล้วก็พัดออกเชียวละค่ะ การทำมาหาได้ของพวกคุณก็จะมีเหตุให้ต้องจ่ายออกไปกัน แต่ในขณะเดียวกันนะคะ ก็จะมีไอเดีย หรือว่ากำลังมองหาช่องทางการมีรายได้เพิ่มให้นอกเหนือจากที่เป็นอยู่ ส่วนจะทำได้เป็นรูปธรรมมากน้อยแค่ไหน แต่ละคนย่อมไม่เหมือนกัน ช่วงนี้ก็จะคิดเรื่องเงินเรื่องทองเป็นหลักค่ะ ส่วนครึ่งปีหลังนี้นะคะ คุณมีภพอริที่รออยู่ในเบื้องหน้า คลิปนี้นะคะ มาฟังในสิ่งที่คุณจะต้องตั้งรับแบบจัดแบบจัดเต็มกันค่ะ เพื่อช่วยลดความยุ่งยากในชีวิตให้น้อยลง เริ่มจากนะคะ อยากให้คุณลองสังเกตเดือนพฤศจิกายนของในแต่ละปีของพวกคุณกันนะคะ ว่ามักจะมีเรื่องยากๆหรือว่าอุปสรรคก่อตัวขึ้นในช่วงนั้น เพิ่มเติมจากที่เป็นอยู่กันค่ะ เพราะว่าเป็นช่วงที่ภพอริของพวกคุณจะแสดงผล และถ้าคุณยังจำนะคะ ภาพกงล้อแห่งโชคชะตากันได้ จะเห็นนะคะว่าภพอริอยู่ในเดือนพฤศจิกายน เรื่องยากต่างๆ เริ่มก่อตัวแบบเห็นภาพได้อย่างชัดเจน หรือว่ามีโอกาสที่คุณจะต้องทำเรื่องยากเกินกว่ามาตรฐานปกติทั่วไปกัน พอเดือนมกราคมนะคะ ปีใหม่ ภพมรณะก็จะออกฤทธิ์ตาม แต่ละคนนะคะ คุณก็จะมีความพลิกผันในชีวิตที่แตกต่างกันออกไป ถ้าเป็นเรื่องของการทำงานหรือว่าที่อยู่อาศัย บางคนมีโอกาสโยกย้ายเปลี่ยนแปลงย้ายถิ่นฐาน เป็นไปได้ทั้งระยะสั้นและยาวค่ะ ชั่วคราวหรือว่าถาวร ช่วงปีใหม่นะคะ พวกคุณมักจะมีภาพจำที่นอกเหนือจากส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่กัน ความสัมพันธ์กับบางสถานะก็อาจจะเปลี่ยนแปลงไป จบความสัมพันธ์เก่าๆนะคะ คนเก่าไป คนใหม่มา การที่จะต้องจบจากสิ่งหนึ่งเพื่อไปเริ่มต้นอะไรใหม่ๆกัน และเดี๋ยวพอนะคะ ตั้งหลักตั้งตัวกันได้ ก็จะเกิดความพลิกผันอีกครั้งช่วงที่ดาวทยอยเข้าสู่ภพวินาศ ช่วงเดือนพฤษภาคม ล่าสุดที่เพิ่งผ่านมานี้ไม่นานนะคะ น่าที่จะจำพอจำเหตุการณ์ในช่วงนั้นได้ นี่คือสามช่วงของความพลิกผันที่ถูกกำหนดมาเบื้องต้นอยู่แล้วนะคะ สำหรับลัคนาราศีมิถุน ยังไม่เกี่ยวกับดาวที่โคจรเข้าไปนะคะ เพราะว่าดาวเขาก็จะเป็นตัวบ่งบอกเรื่องราวต่างๆได้อย่างชัดเจนมากขึ้น เราให้หลักการตรงนี้ไว้เพื่อให้พวกคุณไปสังเกตตัวเองกันนะคะ ว่าช่วงของความพลิกผันในชีวิตจะไม่ค่อยพ้นสามช่วงเวลานี้กันสักเท่าไหร่ ขึ้นอยู่กับดาวที่โคจรเข้าไปด้วยล่ะค่ะว่าจะส่งผลยาวนานแค่ไหน เราจะไล่กันไปตามลำดับเหตุการณ์ของการเดินผิดปกติของดาวนะคะ ภพสุภะที่มีดาวเสาร์อยู่ในตำแหน่งนี้ มีมาตั้งแต่มีนาคมปีที่แล้วนะคะ ปีหกหก อยู่มานี่ก็หนึ่งปีครึ่งแล้วนะคะ พวกคุณมีประสบการณ์กับเขามาพอสมควร เราคงไม่ต้องพูดอะไรกันมาก ความยุ่งยากลำบากใจที่เกี่ยวกับผู้หลักผู้ใหญ่คนที่มีอำนาจเหนือกว่า ไม่ว่าจะเป็นผู้ใหญ่ที่บ้านหรือว่าที่ทำงาน แต่ละคนนะคะ คุณก็จะเจอรูปแบบที่แตกต่างกันไป สังคมในที่ทำงานจะเห็นภาพได้อย่างชัดเจนค่ะ เพราะว่ามีความเชื่อมโยงไปกับพระราหูคู่มิตรนะคะ ซึ่งอานิสงส์ที่ดีส่วนใหญ่นะคะ ไม่ใช่ทั้งหมด จะไม่ได้เห็นภาพแบบชัดเจนกันตรงๆหรอกค่ะ จะมาในลักษณะที่คุณจะต้องถูกฝึกความอดทนซะมากกว่านะคะ ให้คุณมีภูมิต้านทาน โดยที่คุณไม่รู้ตัวทำดีก็อาจจะได้แค่เสมอตัวนะคะ ไม่ใช่ว่าผู้ใหญ่มองไม่เห็นนะคะ แต่ว่าคุณจะมีผู้ที่ไม่หวังดีคอยพูดถึงคุณในทางลบ ตรงนี้ต่างหากล่ะค่ะที่ส่งผลทำให้คุณถูกเข้าใจผิดหรือว่ามองไม่ดีได้ ยิ่งบางคนนะคะ บางคนเขาจะไม่ค่อยนำเสนอตัวเองค่ะ อยู่แบบของตัวเองเงียบๆเข้าถึงยากนะคะ ซึ่งตรงนี้ไม่ใช่เรื่องที่ผิดนะคะ แต่ก็มีส่วนที่ทำให้คนเข้าใจผิดคุณได้ง่ายด้วยเช่นกัน สมัยนี้นะคะ คนเราตัดสินกันง่ายแล้วก็เร็วจะตายไปค่ะ ด้วยความที่ชีวิตรีบเร่งกันไปหมด ตัดสินคนก็ไวตามไปด้วย เพราะว่าทุกคนนะคะ ก็จะยุ่งกับการที่จะต้องเอาตัวรอดนะคะ ทำให้ชีวิตของตัวเองดีขึ้น แต่นี่จึงเป็นเหตุผลนะคะ ที่ทำให้คนส่วนใหญ่ไว้ใจคนผิดค่ะ ถูกหลอกถูกโกงกันได้ง่ายซะงั้นไป ตรงนี้นะคะ บอกไว้เพื่อให้คุณรู้จังหวะของชีวิต จะได้ไม่ต้องไปรู้สึกน้อยอกน้อยใจนะคะ หรือไม่อยากที่จะทำความดี อะไรที่ทำดีอยู่แล้วนะคะ ก็ควรที่จะต้องรักษามาตรฐานของตัวเองเอาไว้ ไม่เห็นผลวันนี้ก็เห็นผลในวันหน้าเองนั่นแหละค่ะ นั่นแหละค่ะในความหมายของเราก็คือต้องรอให้ดาวพฤหัสออกจากภพวินาศไปก่อนนะคะ และตราบใดที่ดาวเสาร์อยู่ในตำแหน่งนี้ คุณควรที่จะต้องระวังเรื่องของการวางตัว พยายามนะคะอย่ามีจุดอ่อนหรือว่าข้อบกพร่องโดยที่ไม่จำเป็น บางคนทำเรื่องยากได้สารพัดแต่ชอบตกม้าตายกับเรื่องง่ายๆกัน ในเมื่อคุณทราบแล้วนะคะว่าถูกจับจ้องหาจุดอ่อน เราก็แค่พยายามไม่ให้มีจุดอ่อนค่ะ แค่นี้ก็ช่วยผ่อนจากหนักให้เป็นเบาได้และด้วยส่วนหนึ่ง ซึ่งที่เคยพึ่งพาผู้หลักผู้ใหญ่นะคะ ก็จะช่วยกันได้น้อยลง ไม่ว่าจะด้วยเหตุผลหรือว่าความจำเป็นใดๆก็ตามค่ะ อยู่ในช่วงที่คุณจะต้องพึ่งพาตัวเองเป็นหลักกันนะคะ ซึ่งสิ่งเหล่านี้นะคะ ลดความคาดหวังจากผู้อื่นให้น้อยลงได้ก็จะช่วยคุณได้เยอะ คนที่พึ่งพาตัวเองเป็นหลักอยู่แล้วนะคะ คุณก็จะไม่ค่อยรู้สึกถึงผลกระทบตรงนี้มากมายอะไรนัก ครึ่งปีหลังนี้นะคะ ถ้าครอบครัวไหนคุณมีข้อพิพาทที่เกี่ยวกับเรื่องของมรดกพินัยกรรม ก็มีโอกาสที่จะสร้างความยุ่งยากแล้วก็ยืดเยื้อพอสมควรค่ะ ถ้าใครไม่ได้มีปัญหาเรื่องนี้ ก็อาจจะต้องระวังที่เกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพร่างกายของผู้หลักผู้ใหญ่นะคะ อาจจะเจ็บป่วยกันได้ หรือว่าโรคเก่าที่เคยเป็นแล้วสามารถกลับมาเป็นใหม่ได้เช่นกัน ถ้ามีโอกาสได้เดินทางไกลก็อาจจะพบกับความไม่สะดวกบางอย่าง อย่าประมาทในเรื่องของความปลอดภัยกันนะคะ และสิ่งที่จะเพิ่มเติมสำหรับดาวเสาร์ก็คือ เขาเป็นดาวที่เกี่ยวกับเรื่องของอสังหาริมทรัพย์ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นที่อยู่อาศัย ยานพาหนะ ที่ดิน อาชีพที่เกี่ยวกับผู้รับเหมาอู่ซ่อมรถ ก็อาจจะต้องนะคะมองหาทางหนีทีไล่ หรือว่าต้องปรับตัวกันยกใหญ่ค่ะ เพราะว่าดาวเสาร์จะเกี่ยวกับเรื่องนี้โดยตรง จะทำให้สายงานอาชีพเหล่านี้ไปต่อได้ยากนะคะ หรือว่าใครที่มีแผนที่จะขายอสังหาริมทรัพย์ ก็อาจจะขายออกได้ยากเช่นกัน ไม่ใช่ว่าจะขายออกไม่ได้เลยนะคะ แต่โอกาสมันก็จะน้อยลงค่ะ มันขึ้นอยู่กับปัจจัยหลายอย่าง ตรงนี้เอาแค่หลักการไปก่อน ซึ่งตรงนี้นะคะ ความเชื่อมโยงก็จะมีผลไปถึงดาวพฤหัส สำหรับผู้ติดตามเรามาก่อนหน้านี้นะคะ และมีโอกาสได้ฟังคลิปภาพรวมปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด คุณน่าจะคุ้นกับคำพูดที่ว่า จำความรู้สึกสี่เดือนสุดท้ายของปีที่แล้วให้ดี นั่นแหละค่ะ มีนัยยะบางอย่างอยู่ในนั้น และสำหรับผู้ฟังใหม่นะคะ คุณอาจจะได้ยินแต่สิ่งดีๆจากดาวพฤหัสกันมา มาฟังในด้านที่คุณจะต้องตั้งรับกันบ้างค่ะ เพราะเมื่อใดที่ดาวเดินผิดปกติ ไม่ว่าจะดาวดวงไหนก็ตาม อานิสงส์ในด้านที่ดีก็คงจะไม่เท่ากับเวลาที่ดาวเดินเป็นปกติอยู่แล้วนะคะ อันนี้คือหลักความเป็นจริงทั่วไป คุณความดีที่ควรจะได้มันก็จะถูกลดทอนลง เช่นว่าถ้าเปรียบเป็นคนก็เหมือนกับว่าอยู่ในช่วงที่ร่างกายอ่อนแอค่ะ การที่จะหยิบจับทำอะไรมันก็จะไม่เหมือนกับเวลาที่ร่างกายเราเป็นปกติ ซึ่งเขาเป็นดาวตัวแทนที่เกี่ยวกับอาชีพการงานแล้วก็คนรอบข้างนะคะ คู่หุ้นส่วนชีวิตทุกสถานะ รวมถึงคู่ครองคนรัก ผลจากการที่ดาวชะงักหยุดนิ่งอยู่กับที่นะคะ การขับเคลื่อนในเรื่องของการทำงานแล้วก็สิ่งต่างๆก็จะยากตามไปด้วย การทำงานนะคะกับการแก้ปัญหาก็จะเข้ามาพร้อมๆกัน มีงานแก้ไข อะไรที่ทำเสร็จสิ้นไปแล้วสามารถกลับมาเป็นปัญหาให้กับคุณใหม่ได้ในช่วงนั้น สภาพแวดล้อมในการทำงานเองก็ตามค่ะ ก็จะเป็นอีกส่วนหนึ่งที่สร้างความยุ่งยากลำบากใจ ฉะนั้นนะคะ ช่วงที่ดาวเดินผิดปกติจะไปติดต่อประสานงานทำอะไรก็อาจจะต้องทำใจเผื่อไว้ค่ะ สำหรับคนที่ทำอาชีพอิสระนะคะ ที่ไม่ต้องติดต่อกับผู้คนหรือว่าสังคมหมู่มาก คุณอาจจะต้องรับมือกับลูกค้าแทนนะคะ ที่อาจจะมีกำลังซื้อที่น้อยลง และในอีกความหมายหนึ่งนะคะ บางท่านได้กลับไปทำงานเก่า งานหรือว่าความสามารถที่เคยทำในอดีต อาจจะมีเหตุให้คุณจะต้องหยุดหรือว่ายกเลิกทำไป คุณสามารถเอากลับมาปัดฝุ่นหรือว่ามารื้อฟื้นนะคะ ทำให้ทันยุคทันสมัยกลับมาเป็นลาภผลบางอย่างได้ และถ้าใครนะคะมีความคิดที่จะออกจากงาน ควรหางานใหม่มาแทนให้ได้ก่อนนะคะ เพราะว่าในช่วงสี่เดือนสุดท้าย โอกาสที่จะได้งานมันก็จะยากตามไปด้วย ต้องอาศัยความอดทนที่จะต้องผ่านสถานการณ์นี้ไปให้ได้นะคะ หรือต่อให้นะคะ คุณสามารถที่จะหางานมาแทนงานเก่าได้ ก็ยังคงที่จะหนีไม่พ้นกับการที่จะต้องเจอปัญหาเก่าๆเรื่องเดิมๆ โดยเฉพาะที่เกี่ยวกับผู้หลักผู้ใหญ่ค่ะ คนที่มีอำนาจเหนือกว่า ตรงนี้นะคะ ดาวมีความสอดคล้องไปในทิศทางเดียวกันที่เกี่ยวกับผู้ช่วยเหลือคนอุปถัมภ์ ก็จะได้รับการหยิบยื่นหรือว่าโอกาสที่อ่อนกำลังแล้วก็ถดถอยตามไปด้วย ไม่ต้องพูดถึงนะคะ เรื่องของการเลื่อนขั้นปรับตำแหน่งหรือว่าบรรจุ ในช่วงนั้นนะคะ มีงานทำก็ถือว่าโชคดีแล้วค่ะ ถ้าเป็นไปได้นะคะ มีอะไรที่ค้างๆ ควรรีบเคลียร์แล้วก็สะสางตัวเองให้มีความคล่องตัวให้ได้มากที่สุดค่ะ และถ้าเป็นไปได้นะคะ งดการแสดงความคิดเห็นในเรื่องที่เป็นการติติงเล็กๆน้อยๆ ต่อให้คุณจะมีเจตนาที่ดีก็ตาม แต่ก็อาจจะถูกมองข้ามนะคะ อะไรที่ปล่อยผ่านได้ก็ควรจะปล่อยผ่าน ในเรื่องของการทำงานนะคะ จะขับเคลื่อนหรือว่าต้องการความสำเร็จความคืบหน้าใดๆ ควรที่จะเร่งทำให้ได้มากที่สุดในช่วงกลางปี ก่อนเดือนกันยายน ต่อให้คุณจะมีอุปสรรคอยู่บ้าง แต่ก็ยังถือว่าจะมีการขับเคลื่อนที่ดีกว่าช่วงปลายปี อีกทั้งนะคะ ความเกี่ยวข้องที่เกี่ยวกับดาวมฤตยู ซึ่งโดยปกติเป็นดาวที่เราจะไปเอาแน่เอานอนอะไรก็ไม่ได้อยู่แล้วค่ะ ไม่ได้ส่งผลตลอดนะคะ จะเป็นลักษณะของการสะสมพลังงาน แล้วก็จะปล่อยออกมาทีเดียว ที่สามารถที่จะพลิกผันชีวิตในบางแง่มุมของคุณได้ ให้เปลี่ยนจากหน้ามือเป็นหลังมือ ตรงนี้นะคะ เราต้องพิจารณาจากดาวศุกร์ดาวเจ้าเรือนเป็นสำคัญ เอาเป็นว่านะคะ ช่วงสี่เดือนสุดท้ายของปี เตรียมตั้งรับแล้วก็ระวังในสิ่งที่เราเตือนไป เพิ่มเติมในเรื่องของการคบคนให้มากค่ะ เรื่องของอริศัตรูหรือว่าผู้ที่ไม่หวังดีนะคะ จะสร้างเหตุให้เกิดเรื่องยุ่งยากบางอย่างได้ รวมไปถึงคนที่มีคนที่อยู่ในความดูแลของคุณนะคะ ลูกหลานสัตว์เลี้ยง ช่วงนั้นก็อาจจะมีธุระให้คุณจะต้องเป็นธุระจัดการ การเจ็บป่วยไม่สบายก็ได้ค่ะ จะมีเหตุบางอย่างเข้ามาเบียดเบียนทรัพย์ของคุณ หมดเงินไปกับเรื่องของคนในครอบครัวนะคะ ช่วงปลายปีวางแผนในเรื่องของค่าใช้จ่ายด้วย ถ้าจะปรับปรุงซ่อมแซมที่อยู่อาศัย ช่วงนั้นก็อาจจะต้องเลือกช่างดีๆค่ะ เพราะว่าอาจจะได้ช่างทำงานไม่ถูกใจหรือว่าทำให้งบบานปลาย และก็มาถึงดาวเด่นของคลิปนี้นะคะ ดาวอังคาร ตรงนี้มีคำกรอนทางโหราศาสตร์มาฝากกันค่ะ อธิบายความหมายของคำว่ามนเสริฐพักให้ฟังกันก่อนนะคะ มนก็คือเดินช้า เสริฐก็คือเดินเร็ว และพักก็คือหยุดนิ่งอยู่กับที่ ทั้งสามแบบนี้ก็คือการโคจรผิดปกติทั้งสิ้นค่ะ พระเคราะห์มนเสริฐพักนานา ทำนายว่าต่างๆจะเกิดเป็น อังคารพักมีศึกต่างเมืองมา อังคารเสริฐนั้นท่านว่าเกิดยุคเข็น อังคารมนจะวิกลบังเกิดเป็น มหาชนเกิดเข็นออกผีตาย จะเจ็บท้องลงแดงตายเสียมาก ความทุกข์ยากในมนุษย์สิ้นทั้งหลาย พระเสาร์และอังคารท่านพิปลาย พักในราศีร้ายจำเพาะมี คือพฤษภสิงห์มีนธนูพัก ว่าร้ายนักทำนายไว้สี่ราศี จะเกิดความชิบหายวายชีวี พระธรณีจะดูดกินซึ่งเลือดคน ตรงนี้นะคะนำมาแค่เพียงบางส่วนเท่านั้นค่ะ ที่เกี่ยวกับดาวอังคารนะคะ ซึ่งช่วงที่ดาวพัก บังเอิญว่าอยู่ในราศีกรกฎนะคะ ไม่ได้อยู่ในราศีพฤษภสิงห์มีนธนูตามคำกลอน การให้ผลในทางลบก็อาจจะเบาบางลงไปได้หน่อยค่ะ แต่ก็ไม่ใช่ว่าจะไม่มีนะคะ เพราะถึงอย่างไรเขาก็เป็นดาวบาปเคราะห์ค่ะ ในด้านที่ให้โทษก็ย่อมที่จะมีติดตัวมา และก็ยังไม่จบแค่นี้นะคะ ดาวอังคารในตำแหน่งนี้ก็ไปเข้าเกณฑ์ที่เรียกว่าคาดอัมพุภุมโม ก่อนที่จะไปขยายความนะคะว่าคาดอัมพุภุมโมคืออะไร เราจะพูดถึงเกณฑ์ทั่วไปให้คุณได้ฟังกันก่อนค่ะ แต่จะว่าไปนะคะ เราติดใจกับคำกรอนประโยคนึงที่ว่า อังคารพักมีศึกต่างเมืองมา เราขออนุญาตตีความนะคะ เราว่าช่วงปลายปีนี้นะคะ ทั้งศึกนอกศึกในเลยล่ะค่ะ งานนี้ ถ้าเป็นสมัยก่อนนะคะ ก็คงเป็นเรื่องของการสู้รบนะคะ เป็นศึกสงคราม แต่สมัยนี้นะคะ ไม่รู้จะหาคำเฉพาะมาเปรียบเปรยยังไงค่ะ เพราะว่ามีอยู่ทุกรูปแบบจริงๆ มองว่านะคะ เป็นเรื่องของความได้เปรียบเสียเปรียบเรื่องของที่ดินพื้นที่ทำกิน อาชีพบางอาชีพ ต่างชาติจะเข้ามามีผลประโยชน์มาหาผลประโยชน์ในบ้านเมืองของเราอย่างเสรี จากที่มีอยู่แล้วนะคะ ก็จะเข้มข้นมากขึ้น เพราะว่าดวงเมืองนะคะ ที่เราเพิ่งทำจบไปของลัคนาราศีเมษ ก็จะมีความเสื่อมถอยในเรื่องของศีลธรรมกฎหมายในช่วงเวลาปลายปีนั้นเหมือนกัน นี่แหละค่ะ ศึกต่างเมืองมาตามคำกรอน มันสามารถเป็นไปได้หลายรูปแบบนะคะ ตรงนี้มีความเชื่อมโยงแล้วก็สอดคล้องกับทั้งดาวเสาร์แล้วก็ดาวพฤหัส แต่ละประเทศก็จะมีการเลือกข้างนะคะ แบ่งพรรคแบ่งพวก การติดต่อดีลผลประโยชน์กันก็จะทำกันแบบลับๆไม่เปิดเผย ลองติดตามดูกันต่อไปค่ะ สำหรับดาวอังคารในตำแหน่งนี้ของพวกคุณนะคะ นำหน้าลัคนา ถ้าดาวเดินเป็นปกตินะคะ การตีความก็จะมีทั้งด้านที่ดีและเสียอยู่ในตัว แต่พอดาวเดินผิดปกติ เราขอให้น้ำหนักไปในทางที่คุณจะต้องตั้งรับมากกว่าค่ะ ซึ่งความเชื่อมโยงนะคะของดาวทั้งสี่ดวงนี้ สอดคล้องไปในทิศทางเดียวกันนะคะ ถ้าคุณสังเกตดีๆ จากเรื่องของการถูกใส่ร้ายถูกทำให้เข้าใจผิด ส่งผลไปในทางที่ทำให้คุณมีเรื่องขุ่นมัวที่เกี่ยวกับผู้หลักผู้ใหญ่ คนที่มีอำนาจเหนือกว่า แล้วก็มีผลกับการทำงานในบางแง่มุมของพวกคุณนะคะ ที่ทำให้เกิดความสะดุดติดขัดไม่คล่องตัวตามไปด้วย หรือว่าโอกาสที่ควรจะได้ก็อาจจะหลุดลอยไป อีกทั้งนะคะ ก็จะพึ่งพาคนรอบข้างได้ยาก พอมาถึงนะคะ ดาวอังคาร ก็ส่งผลในเรื่องของลาภผลบางอย่างที่ควรจะได้ ก็อาจจะมีเหตุให้คุณได้น้อยลงเช่นกันค่ะ เช่นเรื่องของโบนัสนะคะ หรือว่าเงินปันผลปลายปี อาจจะได้น้อยลงหรือว่าไม่ได้เลยนะคะ ทั้งนี้ก็ต้องขึ้นอยู่กับกิจการความมั่นคงของบริษัทที่พวกคุณทำอยู่ ไม่ใช่ว่าทุกคนจะไม่ได้เหมือนกันนะคะ หรือนะคะ ถ้าคุณมีลูกหนี้ พยายามนะคะ อย่าให้ยืดเยื้อไปถึงช่วงนั้นเดือนพฤศจิกายน ถ้าเป็นไปได้ เพราะว่าถ้าไปถึงช่วงนั้นก็มีโอกาสที่จะทวงเงินคืนได้ยาก หรือถ้าใครนะคะมีคู่กรณีเก่าๆ เรื่องเดิมๆปัญหาเก่าๆก็อาจจะมาสร้างความยุ่งยากบางอย่างให้คุณได้ในช่วงนั้น สำหรับเจ้าของกิจการนะคะ หรือว่าอาชีพอิสระ ช่วงนั้นไม่เหมาะอย่างยิ่งกับการลงทุนอะไรใหม่ๆค่ะ ควรทำเท่าที่มีอยู่ในมือไปก่อนจะปลอดภัยมากกว่า ถ้าจะทำอะไรใหม่ๆนะคะ อย่าไปเน้นใช้เงินลงทุนค่ะ เน้นใช้ความรู้ความสามารถใช้แรงกายแรงใจเป็นหลัก แต่ว่าถ้าเป็นการทำอะไรที่ไม่ได้ใช้เงินลงทุนมากมายนะคะทำเพื่อให้คุณได้รู้ลองผิดลองถูก หรือว่าคุณสามารถแบกรับความเสี่ยงได้ ตรงนี้ไม่มีปัญหาค่ะ แต่ว่าถ้าเป็นเรื่องสำคัญสำคัญ ถ้าดึงจังหวะรอโอกาสที่เหมาะสมกว่าได้ก็ควรรอ ต่อจากนี้นะคะ คือเกณฑ์ที่จะเพิ่มเติมให้นะคะ เป็นเกร็ดความรู้ทางโหราศาสตร์ เพื่อให้คุณทราบที่มาที่ไปของการตีความนะคะ ว่าทำไมเราควรมองไปในทางที่จะต้องตั้งรับกัน ซึ่งจะมีผลชัดเจนกับคนที่มีดาวอังคารนะคะ ในพื้นดวงกำเนิดอยู่ในตำแหน่งนี้ ถือว่านะคะมีคาดอัมพุภุมโมอยู่ในพื้นดวงกำเนิด บางคนสงสัยนะคะว่าดาวในพื้นดวงกำเนิดมาจากไหน มาจากการผูกดวงนะคะ นักพยากรณ์จะใช้วันเดือน ปี และก็เวลาเกิด ระบุจังหวัดที่เกิดได้ก็จะยิ่งดีค่ะ หาจุดกำเนิดของดาวในพื้นดวงของแต่ละคนออกมานะคะ นี่จึงเป็นที่มานะคะว่า ถ้าคุณทราบเวลาเกิดที่ชัดเจน ควรฟังการพยากรณ์จากลัคนาเป็นหลักนะคะ แต่ว่าถ้าคุณไม่ทราบเวลาเกิดจึงค่อยไปฟังจากราศีตามเดือนเกิดแทน เดี๋ยวนี้นะคะก็มีหลายโปรแกรมนะคะที่สามารถคำนวณหาลัคนาออกมาให้คุณได้ ถ้ามีการนะคะตั้งค่านะคะ มาตรฐานของช่องนี้ให้คุณเลือกนะคะ ปฏิทินสุริยญาติ มหานาทีห้าชั้น ปรับเวลาตามท้องถิ่นนะคะ และถ้าใครมีดาวในพื้นดวงกำเนิดอยู่ในมืออยู่แล้ว ดูนะคะว่ามีดาวอังคารอยู่ในตำแหน่งนี้ไหม ถ้ามีก็ควรที่จะต้องเพิ่มความระมัดระวังให้มากเป็นพิเศษ เมื่อใดนะคะที่ดาวอังคารโคจรเข้าไปอยู่ในตำแหน่งของราศีที่เป็นสัตว์น้ำ ได้แก่กรกฎ มังกร มีนนะคะ ถือว่าเข้าเกณฑ์คาดอัมพุภุมโม เกณฑ์ของการที่จะมีเหตุให้ต้องเจ็บเนื้อเจ็บตัวค่ะ เลือดตกยางออก อุบัติเหตุ เราพิสูจน์มาด้วยตัวเองแล้วนะคะ เพราะเราก็เป็นคนที่มีดาวอังคารในพื้นดวงเป็นคาดอัมพุภุมโมเหมือนกัน และก็ไม่จำเป็นด้วยนะคะว่าทักษาจรจะต้องเป็นกาลกินี ไม่เป็นกาลกินีก็มีโอกาสเจ็บเนื้อเจ็บตัวได้ค่ะ และก็ไม่เฉพาะแค่ราศีกรกฎมังกรมีนนะคะ เพราะถ้ามีดาวอังคารในพื้นดวงอยู่ในสามราศีนี้ ถือว่ามีคาดอัมพุภุมโมในพื้นดวงกำเนิดทั้งสิ้น แค่ว่าความหนักเบาของแต่ละคนก็จะไม่เท่ากันค่ะ ตอนนี้อาจจะยังไม่ได้มีอะไรหรอกนะคะ พอให้ดาวอังคารย้ายเข้าไปในราศีกรกฎเมื่อใดค่ะ แค่ว่าควรจะต้องระวังให้มากขึ้น อันนี้เป็นหลักการทางโหราศาสตร์ที่มาตีความให้ฟังนะคะ แค่ว่าระวังให้มากขึ้นอีกสักนิดหนึ่ง โดยเฉพาะถ้าการใช้ชีวิตประจำวันของพวกคุณ จะต้องอยู่บนพื้นฐานของความมีความเสี่ยงนะคะ เช่นว่าต้องเดินทางขับรถกันอยู่เป็นประจำ ระวังนะคะถ้าว่าอยู่บนที่สูง หรือว่างานของคุณจะต้องใช้ของแหลมมีคม และอีกอย่างหนึ่งก็ไม่จำเป็นว่าจะต้องเป็นเรื่องของอุบัติเหตุเสมอไปค่ะ เช่นคุณมีแผนนะคะ มีกำหนดการรักษาโรคประจำตัวบางอย่างอยู่แล้ว ที่จะต้องผ่าต้องเจาะมีเลือดออก ถ้าเป็นไปได้นะคะ ก็เอาไปทำช่วงนั้น หรือทางบางคนนะคะมีแผนที่จะโดนมีดหมออยู่แล้วเกี่ยวกับการทำศัลยกรรม ก็ถือว่าเข้าเกณฑ์นะคะ ตรงนี้ก็ถือว่าเป็นการแก้เคล็ดกันไป หรือว่าถ้าร่างกายของคุณแข็งแรงพอนะคะ ที่จะสามารถบริจาคเลือด ก็แนะนำนะคะ และถ้าอยากจะทำบุญบริจาคอะไรที่เกี่ยวกับการแพทย์โรงพยาบาล พวกอุปกรณ์ทางการแพทย์ก็ถือว่าสนับสนุนกัน สรุปนะคะ เกณฑ์นี้ก็คือเตือนเฉพาะคนที่มีดาวอังคารในพื้นดวงกำเนิด ที่อยู่ในราศีกรกฎ ช่วงที่ดาวอังคารโคจรเข้าไปพักองศานะคะ ช่วงนั้นระวังให้มากกว่าคนทั่วไปค่ะ และก่อนที่จะจบคลิปนี้นะคะ เรามาสรุปภาพรวมของดาวทั้งสี่ดวงแบบสั้นๆค่ะ สำหรับลัคนาราศีมิถุน เป็นช่วงที่คุณจะต้องพึ่งพาตัวเองเป็นหลักนะคะ ถ้าลดความคาดหวังจากคนรอบข้างได้มากเท่าไหร่ ชีวิตของคุณก็จะยุ่งยากน้อยลงเท่านั้นค่ะ การถูกจับจ้อง ถูกจับผิดหรือว่าถูกพูดถึงลับหลัง ถ้าเป็นไปได้นะคะ พยายามอย่ามีจุดอ่อนหรือว่าข้อบกพร่องโดยที่ไม่จำเป็นไว้เป็นการดี และที่สำคัญอย่าตัดสินใครเร็วจนเกินไปค่ะ เพราะว่าเรื่องของการคบคนก็เป็นเรื่องสำคัญสำหรับพวกคุณเช่นกัน และถ้าครอบครัวไหนนะคะ มีข้อพิพาทที่เกี่ยวกับเรื่องของมรดกพินัยกรรม ก็มีโอกาสที่จะสร้างความยุ่งยากแล้วก็ยืดเยื้อพอสมควร แต่ว่าถ้าใครไม่ได้มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องนี้นะคะ ก็ควรต้องไประวังที่เกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพการเจ็บป่วยไม่สบายกันแทนค่ะ ไม่ว่าจะเป็นที่ตัวคุณหรือว่าผู้หลักผู้ใหญ่ในครอบครัว โรคเก่าที่เคยเป็นแล้วสามารถกลับมาเป็นใหม่กันได้ การทำงานกับการแก้ไขนะคะ ก็จะเข้ามาพร้อมๆกันค่ะในช่วงปลายปี มีทั้งงานแก้ไขแล้วก็เรื่องเก่าๆนะคะ กลับมาเป็นปัญหากับคุณใหม่ได้ ฉะนั้นในเรื่องของการทำงานนะคะ ถ้าต้องการที่จะขับเคลื่อนหรือว่าจะต้องการความคืบหน้าใดๆ ควรเร่งทำให้มีความคืบหน้ามากที่สุดในช่วงกลางปีค่ะ ก่อนเดือนกันยายน ต่อให้จะมีอุปสรรคอยู่ได้บ้าง แต่ก็จะมีการขับเคลื่อนที่ดีกว่าช่วงกลางปี ช่วงปลายปีนะคะ และเรื่องของอาชีพการงานที่จะต้องย้ำกันมากๆ เพราะว่าไม่ควรประมาทอย่างยิ่งค่ะ คุณควรที่จะต้องมีแผนที่สองนะคะ หรือว่าใครที่มีรายได้ทางเดียว ก็ควรที่จะต้องมองหาอาชีพพิเศษอาชีพเสริมเผื่อไว้ เผื่อสี่เดือนสุดท้ายคาบเกี่ยวไปถึงต้นปีหน้าด้วยเลยนะคะ ที่เราบอกไปตั้งแต่ตอนต้นนะคะ คุณอย่าเพิ่งลืมกัน ว่าการเดินผิดปกติของดาว ไม่ได้จบสิ้นแค่สิ้นปีนี้เท่านั้นนะคะ คาบเกี่ยวไปถึงต้นปีหน้า ซึ่งถ้าคุณไม่ประมาทอยู่แล้วในเรื่องของอาชีพการงานแล้วก็การเงิน ก็ถือว่ามาถูกทางแล้วค่ะ อะไรที่ทำดีอยู่แล้วก็ควรทำต่อไป สี่เดือนสุดท้ายของปีที่แล้วเราผ่านกันไปได้นะคะ ปลายปีนี้เราก็ต้องผ่านไปได้อีกเช่นกันค่ะ แค่ว่าใช้ชีวิตด้วยความไม่ประมาท หรืออย่างน้อยนะคะ ระวังในสิ่งที่เราเตือนไป และที่สำคัญนะคะ ดาวทั้งสี่ดวงนี้ก็เป็นเพียงแค่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของทั้งจักรราศีทั้งหมด แค่คัดมาเฉพาะนะคะ เรื่องที่คุณจะต้องวางแผนตั้งรับล่วงหน้า เรื่องดีๆก็อาจจะเกิดขึ้นแทรกสลับเข้ามาได้ทุกเมื่อนะคะ จากอิทธิพลของดาวดวงอื่น ท่านที่ฟังกันมาถึงนาทีนี้นะคะ คุณก็น่าที่จะเป็นนักวางแผนแล้วก็ชอบเตรียมการ ใช้ชีวิตอยู่บนพื้นฐานของความเป็นจริง ไม่เช่นนั้นก็คงฟังกันมาไม่ถึงนาทีนี้นะคะ เพราะว่าช่องนี้นะคะ จะรวยจะปังก็ต้องมีเหตุมีผลมีที่มาที่ไป และส่วนใหญ่เราก็จะเน้นไปที่การเตือนนะคะ เพื่อช่วยผ่อนจากหนักให้เป็นเบา และก็ขอให้นะคะ สิ่งที่เราตีความในทางลบ เกิดขึ้นกับพวกคุณน้อยที่สุดค่ะ ขอให้เส้นทางของพวกเราทุกคนนะคะ ถูกชี้แนะ ถูกนำทางไปในเส้นทางที่ถูกที่ควร เหนื่อยก็ต้องไม่เหนื่อยเปล่ากันค่ะ ไม่ไปผิดทาง แล้วก็พบกับแสงสว่างทางออกในทุกๆปัญหาที่เราจะต้องฝ่าฟัน ขอให้พวกคุณมีความปลอดภัยในการใช้ชีวิตกันในทุกๆด้านนะคะ เป็นกำลังใจซึ่งกันและกันค่ะ และก็เช่นเคยค่ะ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับพวกคุณได้บ้างไม่มากก็น้อย ขอบคุณสำหรับการรับชมมาถึงนาทีนี้ แล้วก็ทุกๆการกดที่เป็นการสนับสนุนช่องกันมาตลอดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการกดถูกใจ กดติดตาม หรือว่าข้อความทักทายกัน ขอบคุณมากๆเลยค่ะ และพบกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้ สวัสดีค่ะ